1 2 3ปาดลำโตครับพี่น้องครับ ธงเนี่ยแหละครับร้านค้านี่ อยู่ในบ้านบ่กล้าจุด ยันเป็นแนวไหม เอาออกพรรษาครับพี่น้องบุญของไฟออกพรรษา
ไปขั้นไหนจอดไปขั้นไหน ไปน้ำนี่ป่ะ
ไปกับโน่ก็ได้เออไป
ไปน้ำมีพุ่มกัน
ฐานกับบ้านมีอยู่ครับ
ไปน้ำได้ป่ะเนี่ย
ไปเฮ้าร้านค้าละ
โอ้ยหัว
โอ้ย ฮะ นี่ละทงนี่ละ นี่ละ จุด อาทิตย์ตู เอาใส่ อาจิงตูจิงตู จิงโตครับจิงโต แม่นไปแล้ว นี่ละใกล้ๆนี่ละเอาเมีย นี่ต้นนี้วะต้นนี้วะ หาฐานครับบัดทีนี้ ฐ อันก็ยังบ่ทันมีครับแต่บั้งไฟที่พร้อมจุดตักปันหยัง บ่มีดอก เอา สงสัยไปที่เดิมครับ นุจุดนะนุ เออก็อีเท่านั้นแหละ ต้นมะขามบ่ เอื้อ เนี่ยจากคลิปที่แล้วครับต้นนี่ ต้นที่บังไฟออก300เท่าไหร่ฮึ360บ่กับต้นนี้แหละครับ คิดว่า เดี๋ยวถ้าถือไว้นี่
แบบเท่ๆนะ แบกให้แบกจ้อไว้ไว้ว่างเฮ็ดอย่างนี้ดิ อี อีกภาพหนึ่ง หนึ่งสอง ได้แล้ว เอาเดี๋ยวเขาจงให้เอาไว้เป็นรูปหน้านะปุ๊ก
แจ๋ว
เร็วแถว
วันนี้ต้องให้เครดิตทางทีมงานคมเทวดาครับแล้วก็ค่ายบังไฟเซียนเมาพุและตะไลนะครับ ที่สนับสนุนบังไฟมาจุด ในมือออกพรรษาครับ บัดนี้เป็นมือแรกครับที่ออกพรรษาก็เลยจุดบังไฟ
ขาลงผิด
ฉลอง
อะไรลงผิด
เอาพุทธ
ตอนนี้หมดครับ
หมด โน่เอาถือ
ตัดหางขึ้นมาเลยนะ ตัดหางขึ้นมาตัดหาง เห็นไหมสู้ขึ้นสู้ขึ้น พอ สู้ขึ้นพอ
เสียกออกมาหมดละ
มานำบ่ คือว่าอยู่หนอเสียรถ
อยู่ไหมมา
มาอยู่
ถ่ายเห็นแน่กล้อง โอ้ยกันดิพุ่น
อันนี้งานของบังเดือนมีต้องวิสาห้าอะไร
เห็นเนาะ ที่ขึ้นมาหรอ
น้ำมันนั่นแหละเอานี่เขาไม่เสียบอยู่
เอามาดูเอา
เอามีด
ตัวผมมี
มีด
ไม่ว่าก่อนโบ้นั่นไม่ด็อกเตอร์
นั่นแหมโอ้
โอ้ยว่าอยู่ว่าชื่อไปกระเตียงรถนี่
ย
อ๋อมันคือดับไอ้เป้
เดี๋ยวมันเป็นของมัน
มันบ่ยังดอกอันนั้นมันถ่ายอยู่ โอ้โห สวัสดีผู้ชม7ท่านครับ สวัสดีครับผมยินดีจุดบั้งไฟออกพรรษา เฮ้อ เข้าตา
ให้การตัดต้นทักเหรียญไม่ห้อง ขึ้นอยู่ปะ
อ๋อ
อยู่
ต้องเข้า
ขึ้นมาแล้วพ่อ
โอ้โห
เนี่ย อันเก่า
ใช่
มันสั่นบ่
เดี๋ยว
มันจะบ่หักแต่น้ำต้นไม้
โอ้ มันคืออย่างวะ ดาวประตู
มัดไหมมัดไหม
นับ
งามก็รอ เอาบ่ ตายบ่นี่ออกบ้าง นี่
จังหวะที่สวยอยู่เด้
ฮะบ่เอาสิเลย เอา พยกทางขึ้นเลยเด้อ เอาขึ้น เอาวางลง วางลง ยกไหมยกไหมยกยก วางลง นั่น
เออ
จะได้บ่นี่
เขาเทียปันล่า
เอาเทียบกันล่ะ มาสู้กัน
คันนี้มีไฟบ่ คันนี้แม่ด็อกเตอร์รถมา รถมาพี่ ถ่ายคลิปอยู่บ่
หาลงเสีย
อ๋อ เพจได้นี่เพจน้องกบบ่ มื้อนี้มือบุญเด้อ บุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญชลาบุญปันเขากี้บ่เขาเจ้าว่า หันเด้กระต้อเขาอันนั้นเด้
เขาได้บ่
เออต่อเขาเลย
วางซั่น
เออ
ไปมา
เออเสียสร้างนี่นะ เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว
หนึ่ง
ว้าย
แล้วกล้อง
กล่อง ยุ่งเลย เอา ซัด เอาบังนี้สนับสนุนโดยคมเทวดานะครับ แล้วก็อาจารย์เซียนเมาไข่บังไฟเซียนเมาครับอาจารย์อุด
เริ่มจุดแล้วครับพี่น้อง
อาจารย์อุดนะครับเอาจับเวลาไปพร้อมกันนะครับ เอา
นับเด้อนับ
หนึ่ง สอง สาม ปาดลำโตครับพี่น้องครับลำโตครับบ่มีดินบ่มีงอ ปาดดันอย่างเดียวดันอย่างเดียว ดันอย่างเดียวดันอย่างเดียว จับแล้วจับแล้ว เอาดับรถดับรถบัดนี่ ปืด บินดีแท้ เอา
นี่มันข้อบาดที่พ่อฝืย
ปาดโถ
รถมาสิ
รถมารถมา
มีบ่ดิ
ปาดโถ
ดูมันข้อดู เพิ่นสิบ่เห็นสิบ่เห็นสิบ่เห็น
เอา
สิว่าหายเด้อ
เฮ้ยไปแถว ปาดโถเองเด้
มาครับมาฟังเพิ่นบรรยายครับ
ปาดเด็ก
โอ้ลำตัวนี่10ให้10ครับ
เบาจริงๆ
เบาอิงติ่ง
เบาคักเบาเนี่ย
เอาเดี๋ยวจังไรเวลาเบิ่งเดี๋ยวจะจับเวลาเบิ่ง ตอนนี้ก็ยัง
โอ้ไม่กล่องแค่สอดแนมมาเลย ป้า ลงไฟไหม
เบาครับ เป็นไง
ยังเบามาตลอดครับเบิดก้นแล้วก็เบาเลย
เอา
บินได้สุดๆแล้วก็ไม่มีหมองตีเลยครับ เดี๋ยวลงมาตามจะเบิ่งน้ำกันครับ ครับรอบตัวซ่าๆ
แม่งนี่
90 องศาตรงๆว่างได้สุดๆเลย
เห็นบ่พี่
บัว เอานำขึ้นไปนี่คือ อคมเทวดาครับ
นอนเปียกคักแน่ให้ เบาดีมาตลอดครับเบาดีมาตลอดนะครับ
แม่ง ได้จุดไปได้จุดไป
ยังครับยังครับเดี๋ยวจะเห็นน้ำกันเนี่ยครับน่าจะลงบ่ไก่ดอก นะครับ เอาเฮีย เลย
อ้าว
แต่ได้เชื่อกันเด้อ
ฝ่าแกง
อยู่ประมาณช่วงฝ่าแกงอ้อม
มันมาทางไหน
อ้อมไฟแกงแกงมันที่อ้อมหมองสีเขียวอยู่กลาง โอ้ยลูกพี่
ที่ถึงหัวนี่บ่
แต่ว่าน่าคิดว่าน่าจะหาเห็นอยู่นะ
เอาหา
นี่เห็นแล้วได้เขามันเบาดี อู้ลงไงบ่บุเปียกเลย
เออ
เบาคัก
แม่
เบาคักเบาคัก เบาอีหลีเด้
โอ้ฝ่าฝนดีครับปีนี้
เบาบักคักเลย
เบามันดีหรือมันบ่ดีอ่ะ
ฝ่าฝนดี
เบาดีบักคักเลย
ดีแล้วเนาะ
มันบ่มันลอยโดน
ได้มองไป
ฝ่าหยอกแกงๆกับมูดอกออกแกงๆขาวๆกับมูมันอยู่สูงอยู่เดี๋ยวตั้งไปติด เบาดีคักแก
ดีขนาดบ่
ดีครับ พอสองเทียนี่พออยู่อ๋อเบาคัก เบาคักดีเด้อเป้
โอ้ยอยากเห็นดิไรล่ะ
มันสิบอก400คือว่าน่ะบ่นี่
ผู้เห็นละสะอ่อนแห้ง
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวที่มีหมอสัมภาษณ์ให้เห็น
ตอนนี้ประมาณ 3-4 นาทีแล้ว
มันเดี๋ยวสิเห็นเดี๋ยวสิเห็นเดี๋ยวเห็นว่ามันเบาคักอีหลี สมบูรณ์อีหลีบ้างนี่
สมบูรณ์พันธุ์อิเล็กทรอนิกส์
สายตาดัก ขาวๆสิมาต่อดำ เอาต่อดำสูงๆเลยผุนขาวต่อดำหัวดำๆสูงๆผุนนะ
เขาต่อดำสูงหัวดำสูง
นั่นเห็นว่าสิลงมาใส่หัวดำปากๆเห็นบ่นั่น เห็นบ่ดำๆข้าง
โอ้นั่นป๊อดนั่นเห็นแล้วครับ
ว่ากินเป็นร้อยสองร้อยดิ
นี่
สิว่าลงตัวสีขาวสีตาบ่เนาะเขาบ่เขา
ป๊อด
เห็นไหนบอกดีครับก็
นี่
นี่ละดำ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 เป็นหัวชะโงกขึ้นมานะครับ
เขาดำแล้วครับนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
สีนะพี่ หัวชะโงกขึ้นมาเลย
โอ้เบาดีครับสุดยอดเลยบังนี่
โอ้โหสมบูรณ์แบบเลย สมบูรณ์แบบเลย ลงมาอยู่ในฝังตัวอยู่ในก้อนดำๆไม่ไง
ก้อนดำๆใหญ่ๆนี่ครับนี่
ก้อนดำๆไม่ไงนะครับก้อนดำๆไม่ไงละเบามาเบาลงมาตลอดเลย ที่ช่วงนี้ยังมาลนที่ซื้อตัวนี้แต่ว่าทั้งเครื่องนี่เบาดีครับหางกับกงพอดี บังกระเหลือพอดีพองาม เห็นบ่ได้ตลอดบ่เห็นบ่
ใช่ละหยุดละ
เห็นอยู่กลางนำมาละ กลางนำที่นี่ขาวปนแทรก
โอ้นี่กลางดำเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ได้ไป ชี้ไปเลย
เนี่ย
กลางที่มีขาวปนแทรกครับ ออกจนล้นได้ไงแต่ว่าก็ทำเวลาเรามาหลายครั้งแล้วทั้งเครื่องนี่เบาๆดีครั้งแล้ว เอาเดี๋ยวมาดักก็บังเขาแกล้งไว้ไหมครับดำต่อขาวแกล้งออกเหลืองๆนี่ไง
ประมาณ แต่มันคืออยากหล่นว่ะ
มันจากล้นช่วงนี้จากล้นแต่ว่าเครื่องนี่เบาดีอากาศมั้ง อากาศจะหมดเนี่ยแต่ว่าช่วงเครื่องเบาดีครับ เอาลงมาใส่ขาวแกล้งไปทีนี้เนาะ
เอาแจ้งนี่ซื้อทีเลยดิ
แม่นครับ
ไปไม่ไป
ขาวแกล้ง มาใส่ขาวเป็นจุดดำๆไปทีนึง
ยังสูงอยู่นี่
โอ้ยังสูง จ้าเอาจุดดำๆ โอ้น
แม่งไป
ลงทางบักนะ โอ้นย่างนะครับ
โอ้ต้นไม้บังพี่น้อง
ยังอยู่สูงอยู่เด้ออยู่เด้อ ลงมาดำลงมาดำเพื่อเดียว โอเคย้อนตัวลงมานะครับ ดำเพื่อเดียวครับ ใกล้แล้วครับวืดเตะครับ
เป๊ะเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ประมาณ6 นาที
โอ้เบาดีเบาดี
3 นาทีเอาเดี๋ยวสิไล่เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวสิจับเวลาเบิ้งนะครับเพราะว่ามันบ่ได้จับนาฬิกาเดี๋ยวสิจับเบิ้งในคลิปนะครับ
เบาดี
เอาโอ้เป็นไงการบิน
บางนี่บินสูงกว่า
โดนครับพวก
พ่อมันดีกว่าบางกอนเนี่ย
จ่ายตามปะนั่น
เข้าอยู่บาง
630 300กว่านี่บ่ตอนนี้
ช่วงเครื่องเบาดีครับเนี่ยออกมาดีครับอันนี้อากาศจะเบิด
เห็นบ่ เครื่องอันนี้ต้นไม้บังก็ที่สูงความนะ
สูง
เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับ โชคดีสุขสุขคน เดี๋ยวไปเฮ็ดโคมก่อนบัดนี้